เออพวกลือรู้ไหมว่าใบกระท่อมมันถูกกฎหมายแล้วนะ
แล้วเราอาแปะมีขายไหมแปะแล้วผมจะ
ใบ Shopee ไง
แต่มึงเลิกพูดเยอะดิไอ้สัสเอ้ย
ซื้อที่ไหนอะ carry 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 สวยอะแปะแปะโคตรเอาเลยว่ะ
โอ้มันมันลากมันลากแปะแบบลากแปะสวยอะไรวะแปะใต้กองถอยไปอะมูหลักเอออังตีสวยมากเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เล่นได้เล่นได้สู้อะแปะ
เฮ้ยบังเดอร์บังเดอร์ได้
โอ้โห
สู้ดิอย่าถอยดิ
หมก
สู้ดิอย่าถอยอะแปะสู้
แต่ดื้อแต่ดื้อเออ
แปะสู้ดิ เฮ้ยอาแปะอาแปะผมเก่งปะอาแปะอาแปะผมเก่งปะอาแปะ
แปะเกิดใหม่แล้ว
carry เก่งปะ
สุดยอดไปเลย
แปะเคี้ยวใบปะ
อาแปะไม่เคี้ยวใบอาแปะต้มเอามันขมมันเฟือง อาแปะมีเพลงร้องให้หรือฟังนะว่าเป็นโคจริงมาหากินอยู่ที่เมืองไทยว่ามีเมียรักใสไหลลูกสาวเลยกลางสองคง
ตัดกรอบ เออ เออ เออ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 
อีสวยทั้งคู่อีโพหน้ามงยังไม่มีผัวสักคงอ่ะนมนงตีเจ
แปะกี่ดาวเนี่ย
อาแปะสี่สิบดาวอาแปะเอาตัวหลางมาเล่ง
แปะ เย็ด
สวัสดี
แล้วตัวตัวตัวหลักอะแปะกี่ดาว
ตัวหลักอาแปะร้อยห้าลาว
ปี ใหม่เร็ว
เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าลาว
ร้อยห้าลาว
มันเป็นคนจีนหรือมันเป็นคนลาวเนี่ย
อ๋อ แปะเก่งจังวะทำไงผมถึงจะแปะเอ้ยทำไงถึงผมจะเก่งกันนะแปะ
ไปเรียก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 
เอาลวนลวน
หรือต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เข้าใจไหม
ให้มันลาก ลากบวกฮะ กินอาหารนะครบห้าหมู่
เพราะอย่างนี้แหละโอ้
มันไม่มีเงินนะดิ
ย
อาแปะรู้จัก
อ๋อ
อาแปะรู้อาแปะรู้จักปลาหยุดไหม
Yeah, boy.
ปลาหยุกไงปลาที่มันไม่ไปไหนใช่ไหมเจ็ดปีแล้วอ่ะนะ
อ่า ใช่ใช่รู้รู้ <laughs>
มึงอ้วกเถอะไอเวมึงจะเลยอะไรมึงไปขี้ก่อนเว้ย
โอ้แจ๋วว่ะ
แต่มึงเลิกพูดได้ไหมไอ้สะยอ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 
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องหยอกหรอกถ้ามึงจะด่ากูไอเวงไอ้ห่า
โอเคแปดขอโทษขอโทษแปะ
ว่าระวังระวังมึงมึงทำกาแฟตกเครื่องแล้ว ว่าว่ามึง
อาแปะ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 กดกับผมต่อปะผมไม่มีเพื่อนกดอ่ะ
เออเดี๋ยวก็มีโชคดี
แปะเอออาแปะเล่นดีแบกแบกกับแม่
เอ้ยแต่ยังไม่ได้คิวเลยถอยก่อนพ่อหนุ่มมีจะตายแล้ว
เอาปะเล่นกับผมปะอาแปะ carry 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 สวยอะแปะแปะโคตรเอาเลยว่ะ
โอ้มันมันลากมันลากแปะแบบลากแปะสวยอะไรวะแปะใต้กองถอยไปมูหลักเอออังตีสวยมากเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เล่นได้เล่นได้สู้อะแปะสู้ดิอย่าถอยดิ
เฮ้ยบังเดอร์บังเดอร์ได้หมก
สู้ดิอย่าถอยอะแปะสู้
แต่ดื้อแต่ดื้อเออ
แปะสู้ดิ เฮ้ยอาแปะอาแปะผมเก่งปะอาแปะอาแปะผมเก่งปะอาแปะ
แปะเกิดใหม่แล้ว
carry เก่งปะ
สุดยอดไปเลยเอาแผลตายหาไปแล้วตั้งแต่ลื้อเข้าตั้งแต่ทองแรกแล้วไอ้เวง
เออแปะผมเล่นด้วยดิอาแปะ
กูตายคนละ
โอ
อาแปะอยู่จังหวัดไหนอาแปะแปะอยู่จังหวัดไหน
้ อาแปะอยู่กรุงเทพนี่แหละอาแปะมาขายหมองขายเสืออยู่กรุงเทพนี่แหละตอนอาแปะเข้ามาแรกๆตอนแรกๆนี่
แล้วตอนนี้ล่ะแปะ
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวสิอาแปะยังไม่ได้บอกเลย
แป๊บนึงพี่ผมเล่นเกมอยู่
ตอนแรกอาแปะมามาเสือพื้นหมองใบนะ
เฮ้ย
พออยู่ไปอยู่ไป
แล้วตอนนี้อ่ะแปะ
เออ
เสือหายเหลือแต่หมอง
เดี๋ยวจะมอง
เยสอาแปะกดกับผมต่อปะ
ลายลายนี่อาแปะก็สักลายเต็มตัวเลยนะเนี่ยข้างขวาเนี่ยสักทรงองค์นารายณ์
เอาปะไปส่งคน อาแปะสักด้วยเหรอ เฮ้ยแขนซ้ายอ่ะ
สักซากลากซาสี
แขนขวาแขนขวา
ฝึกสักพยัคคี
อ่าอ่าอ่า
ขาซ้ายนี่สักหมีมีกำลัง
เย็ด
โอ้โหไอ้แปะมึงช้าไอ้สามึงมัวแต่เล่นมูอ่ะ
เอ้ ขาขวาเนี่ยสักพระโมกลานะต่อยกอง
เฮ้ย
ไอ้เวง ถ้าเข้ามาปีกตาเนี่ยอยู่เบื้องหลังนะ
มึงเล่นแต่มูอ่ะไอ้สา
ต่อยบูชังว่าไอ้เวง
เออ เชี่ยมันแข่งจังวะซุปกูพยายามยิงมันยิงไม่ได้วะ
เออ ไอ้ใช่ใช่ใช่ อาข้าดังมันไม่ไหวเลย ดังทีไรก็ไม่มีลบ
มึงมัวแต่เล่นมุกอ่ะแปะไอ้สัตว์กูตายเลยแปะไอ้เหี้ย
เรื่องนี้ไม่จบเลยหรือมาขัดกัวทำไมนี้ไอ้เวง แปลกแปลกขอไปเฮ้ยมึงจะให้วังเดอร์ลงไปล่างทำไมอาตีลุกขึ้นมาส
กูก็กู
ิ
กูก็บอกเลยให้มันขึ้นมาบน
เออขึ้นมาซีขึ้นมาซีคือซื้อขึ้นมาเอาอย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่ไม่ใช่ขึ้นมาสิมาถึงว่าขึ้นมาหาแปะซี
อ๋อ
ไม่ใช่ขึ้นมาซีแบบนั้น หรือนี่ทะลึ่งตึงตัง
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอามันดิเอามันดิแปะไอ้สัตว์แปะเอามัน
เอาอยู่นี่ไงเห็นว่าไปทำอะไรช่วยมันตายมันตายมันตาย
แปะหลังเข้าแปะหลังเข้าแปะหลังเข้าไอ้สัตว์
เข้าอะไรเอ้าเข้าอะไรล่ะลงนะ ลงนะลงนะลงนะ ลงนะโอ้โหเวง เอ้ยมุหลักมุหลักมุหลัก
เฮ้ยรอรอเปิดตีรอรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอตีหมดรอตีหมด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะฆ่าเพื่อนเลย
หมดแล้วหมดแล้วยิงยิงยิง โอ้โหแรงที่ไป
พวกแรงเลยดีนะแปลกเก่งเลยช่วยลือได้
เฮียขอบคุณครับขอบคุณนะแปะครับขอบคุณครับ
อืม
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีว่ะพี่
ไม่ได้แปะสวยเลย
อาเมกปล่อยเลยอาเมกถอยเลยเดี๋ยวตาย
เอามันเอามันเอากลางเอานี่นี่เอานี่
โอ้สุดยอดเลยเฮ้ยทำไมลือเก่งจังวะเฮ้ยสุดยอดเลย โอ้เมกนี่ก็โหนะ
อืม
อาแปะมีเพลงร้องให้ลือฟังนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ประกอบ
เออเออผมอยากฟังอาแปะผมอยาก
เดี๋ยวลือตั้งใจฟังทั้งสี่อ่ะว่าเป็นโคจริงอะมาหากินอยู่ที่เมืองไทยว่ามีเมียรักใสไหลลูกสาวเลยกลางสองคง
อ่ะ
เออ
อีสวยทั้งคู่อีโพหน้ามงยังไม่มีผัวสักคงอ่ะนมนงติ๊กเจ
เออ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 
ลูกสาวคงโตอีสวยโก้ใครใครก็รักว่าหักให้มันเลี้ยงเย็กจักอะอยากให้มันเย็กกิ่งไม่เอาไปเท่านี้ก่อนละกัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
พอหอปากหอมคอ
ชอบชอบชอบ
เจ๊เก่งมึงแม่เหรอ
เฮ้ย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 
อีคาเฟนี่มึงรักกู
<laughs> ขอให้โชคดี ไปกวาง อาเป๋เรียกสมุกแล้วเฮ้ยระวังนะแลกมึงมา เฮ้ยกลางว่ากลางจะแตกไหมพวกเดื้อ
ปล่อยมันช่าง ช่างหีแม่มัน
<laughs> ทำไมหรืออยากใครจังเลย อยากไปคุยปรึกษากับอาเตียอาม่าหรือจริงๆเลยสองมายังไงให้ลูกเป็นแบบนี้
เออแย่แย่
สองมาอย่างนี้แหละ
<laughs> แย่แย่แย่จริงๆเลยนะ สวยสวยสวยเยี่ยมมากอะ สวยไป
โอ้โทษมาสิแม่มึงนี่แม่
Nope.
เอามันแม่เอามันแม่สู
โอ้ยแปะตกเครื่องแปะตกเครื่อง
เอามันแม่
โอ้สุดยอดไปเลย
มันตายแล้ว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 
ล่างล่างล่าง รู้แล้วรู้แล้วโอ้อามุลานี่ก็เก่งเหมือนกันนะถ้าอิมมาปากมะลีเนี่ยเอสุดยอดเลยจะเป็นคงลีน่านับถือมากๆเลย
ตายแล้วสูมันตายแล้วสู เฮ้ย <laughs> แปะเคี้ยวใบปะ
อาแปะไม่เคี้ยวใบอาแปะต้มเอามันขมมันเฟืองไม่ชอบไหม
แล้วแปะโต๊ะแล้วแปะกินไหมแปะจะกินไหมเดี๋ยวเอาไปให้แปะอยู่ไหน
อืม
มันต้องลงต้องล้างมั่งแล้ว
ทรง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 ดิแปะมึงไม่ทรงอ่ะ
ด้วงมา
ทรงอะไรทรงอะไรทรงพระจันทร์มาลิ
ทรงสลิมสลิม
<laughs> อาแปะไม่ใช่สลิงอาแปะเป็นล็อกช่อง
แปะมึงเป็นสลิม
<laughs> อะไรวะแปะ
เออ
มังกรคุ้มกว่ามังกรคุ้มกว่าแปะ
แต่มึงจะตายเอานะ เออสวยสวยสวย
เย้ซุปซุปเล่นดีว่ะ ซุปเล่นดีซุปเล่นดี
เอ้ยมันจะใจมันจะใจเฮ้ยมาเร็ว
มันจะใสมันจะใสเฮ้ยหน่อย
เฮ้ย
เออ
มันจะตาย
แปะมึงชมกูแปะมึงชมกู
มันจะใสมันจะใส
ไม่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 แปะไม่สม
แปะมึงชมกูดิ
แต่จะสมทำไม
มึงชมกูดิกูโห
หรือไม่หรือเกือบ้ตายเมื่อกี้หรือเกือบพาว่าตายนะ
ไอสัตว์เอ ย
เนี่ยมันอยู่
โอ้แปะมึงดูกูคำนวณกูคำนวณไม่หมดแล้วแปะโถ
เฮ้ยวันเดอร์สวยว่ะ
โอ้ยมัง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 กดอังติน้องวังเดอร์คอยกองเดี๋ยวแปะจากกลางมังเองหนูนี่
เอ้ย
ว่าทำไมพวกเรือนี้ให้วังเดอร์แบกวะ
เออเป็นไงวันเดอร์
แปะมึงจะรอรัดจะดิมึงก็บอกเขาไปดิ
แจ๋วไหม
แปะมาเลยรอรักเห็นว่าแปะไหมแปะได้มังกรด้วยเมื่อกี้เรือก็ไม่เอามังกรให้เพื่อน อุ้ยสวย ถือว่าลงไล่ลีนะเมื่อกี้เนี่ยลงไล่ลี
ดิ
ถอยอยู่ไม่ต้อง
แปะวิ่งดิ แปะวิ่งดิแปะวิ่งเร็วๆ
เดอร์เล่นดี
ลุงคันหลักนั่ง
แปะวิ่งเร็ว
เร็วเร็วเนี่ยเต็มสปีกแล้วเร็วกว่านี้กูก็ต้องฉีกเข้าเบรกเจ๊กแล้ว
แปะเร็ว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 ช่วยช่วยมันเร็วเร็วเร็วแปะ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 เร็วเร็วแปะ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 เร็ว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 แปะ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 เร็วเร็วเร็วแปะแปะเร็ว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 
เป้ เออจะไปช่วยบังเดอร์เนี่ย
แปะช่วยเร็ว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 แปะแปะแปะเร็วเร็วแปะแปะเร็ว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 
ชิบหายแล้วแปะต้องตายแน่ๆโอ้โหอยากไปจริงๆเลยเด็กเปรต
แปะโอ้โหแปะมึงช่วยมันเดินไม่สำเร็จไอ้สัตว์จะไม่คุยไอ้เหี้ยคุยนั่นแม่งไอ้สัตว์จะคุย
ไอ้เด็กเปรต ไปขวาข้างขวาก่อน ข้างขวาก่อน
แปะกูยี่สี่แล้วนะกูไม่เดทแล้วนะแปะนะ
ที่สิบสี่แล้วก็ต้องคำพูดคำจาก็ต้องให้มันสมอายุหน่อยสิ เออ
ขอรับท่าน
เออดีมากต้องพูดให้มันจามันไพเราะ ไพเราะพอพิง
ก็ผมขอโทษขอรับ
อืมดีมากมาเอาลักษเยอร์สักทีสิบงเงินพูดอยู่นั่นเลย
ก็ผมกำลังตีดักอยู่ขอรับ
เออ
เออดีมาก ปรับอารมณ์ไม่ทันกับเรือจริงๆ
แปะต้องใจเย็นๆนะขอรับ
เฮ้ยแลดเข้า
ระวังไหนแลกอยู่ไหนข้าจะฆ่ามันเอง
นี่นี่
สวยมากโอ้โห เจ๋งไปเลยมาแปะจะดังห้าตัวให้
ไม่ต้องถึงมือแปลกขอรับ
ได้มาได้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 จะได้ห้าตัว
ดังห้าตัวเลยเหรอ
ไหนมึงอยู่ไหนหมก นะอยู่นี่อยู่นี่เราเร็ว
ดวงเข้าหลังดวงเข้าหลัง
ไหนด้วงอยู่ไหน
เกเกคีบไว้ให้ผมเล่นนะขอรับ
ด้วงอยู่ไหน ไอ้ด้วงไอ้เวงมึงมา ฆ่าเพื่อนกูเหรอมึง อังตีแล้ว
ทำไมคีบผมตายเหรอขอรับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปปล่อยมังกรแป๊บแต่
เชื่อเมื่อแปรไล่ ไปอยู่วงกลางนี้มานานนับสิบปีตอนนี้เลมเกมเราเป็นต่อ
มัน
เราต้อง
มันมัน
ให้เกมมัน
มันเปิดไปถึงห้าหกปีนะ
เอาละแต่ว่าแปะจำความไล่นี้
แปะมึงมั่วแล้ว
แปะขอโทษแปะมั่วไปแล้ว แปะไม่ได้มั่วนะ
แปะมึงซุยอ่ะแปะมึง มึงซุยอ่ะแปะ
เอ้ย
นี่ไงดวงอยู่นะ
อาคาเฟลี่ดงแต่พึ่งใจ
ยัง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 
เออมันไม่เห็นหรือใช่ไหม โอ้โหมันเยอะจังวะ
ไม่เห็นไม่เห็น
หนูจะทำงานตอนไหนอ่ะ
อาแปะจะถ่ายห้าตัวแล้วพวกเรืออาแปะถ่ายห้าตัวแล้วอาแปะถ่ายห้าตัวแล้วกูจะตายแล้วพวกเรือเอา
แปะกูไม่อยู่
โอ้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 มันเป็นจะไปแล้ว มันจะตายหมดแล้ว ไอเวงไม่ได้สักตัวเลย อุ้ยเกือบไล่ ออกไปเติมเลือดแป๊บแป๊บ
กูเอามังกรให้อยู่ไอ้แปะมึงรีบบอกจังๆวะ
เออขอโทษขอโทษแปะลืมดูแปะเฮ้ยแปะดังได้ห้าตัวถอมากอง
กูจะตายกูจะตายแปะ
เออไม่ตายหรอก แต่เสื้อใจหรือว่าหรือทำไร
ทำไร่ที่ปลูกผักกันเหรอ
ทำไร่หมายถึงว่าทำไร่ ไม่ใช่ทำไร่ ไม่ใช่ปลูกผักทำไร่ไถนา
อ้าว
โอ้มังกรเราแตกง่ะ ว่าตีป้องอยู่นะเอาตีป้องหน่อยเอาคาเฟลี่ เฮ้ยสวยสวย
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
นี่นะ
กูวางสายแล้วไอ้แปะมา
โอ้หรือไปคุยโทรศัพท์อะไรตรงหน้า เฮ้ย
อาแปะมีเมียกี่คน
กูนึก
แต่มีเมียคงเลียว แต่รักเลียวใจเลียว คงเราต้องเกิด
เขา
เจ๋ไม่อา
มาแล้วใช้
ให้มีเมียได้กี่คน
แปะหล่อไหม
ชีวิตเลียว
วะแปะ
สมัยหนุ่มๆอะ สมัยหนุ่มๆมาแปะหล่อไหม
โอ้สุดยอดเลยอย่างกับสเตฟัง
แต่แต่แต่ว่า
หมายถึงหรอ
สเตฟานเหรอ
เจแค่สเตฟาน
แต่ว่าแปะไม่ได้เจ้าชู้ใช่ป่ะ
ไม่แปะไม่เจ้าชู้แปะเป็นคงลี คงลีสีสติ๊ก
อ้าวแล้วบอกเป็นคนจีน
เป็นคงลีหมายถึงว่า
ตกลงคน
แต่
เป็นคงที่นิสัยลี
แต่มึง
อืม
อ๋อ
ซุยอ่ะ
มันเป็นภาษาอะไรซุยของลือนี่แปะไม่เข้าใจเลย
มึงโกมึงโกหกอ่ะมึงซุยมึงคือมึงโกหกอ่ะมึงมุ้ยตุ้ยอ่ะ
ประมวลประมวล
มวยตุ้ยอะใบเลื่อยเปื่อยเลยพวกลืม มวยตุ้ยก็มาด้วย โอ้สุดยอดไปเลยเรานี่มันเทพเจ้าจริงๆอ้วกลับแล้วอ้วจะตายแต่แม่งอ้วไม่โคกอึกเลย
จบจบแล้วไม่ต้องแปะจบแล้วจบแล้ว
มันเหลือตัวเดียวรอคลิปเข้า อาแปะก็เก่งเหมือนกันแล้วเนี่ยวันนี้ อาแปะ เร่งไปแล้วก็ทำกับข้าวช่วยเมียไปนะเนี่ย โอ้เก่งจริงๆเลย เรานี่มันเยี่ยมเหมือนกัน พวกเรือนี่ก็ไซไลนะไซไล
ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยใหญ่ Channel ด้วย เข้าใจไหม
สุดยอดไปเลย ได้ ได้ ได้ค่ะสุดยอด